เริ่มต้นในวันใหม่ ฉันเข้าใจว่าเธอยังคงไม่ลืมฉัน ตั้งแต่วันนั้นที่
ไม่กี่ครั้งละค่ะที่จะเห็นวงโชห่วยแบนด์รวมสมาชิกทั้ง 5 คนมาล้อมวงเล่นสดกันตอนกลางวันแบบนี้นะคะ ปกติเนี่ยถ้าฟ้าไม่มืดยังไม่ถึงเวลางานค่ะ แต่ว่าเพราะเพลงยังคงคิดถึงเธออยู่ เป็นเพลงใหม่ค่ะที่พวกเขาทำเองทุกขั้นตอน รอจังหวะมาสักพักละค่ะ รอให้ผ่อนปรนสถานการณ์โควิด -19 จึงเริ่มเดินหน้างานเพลงต่อกลิ่นอายของเพลงค่ะมาจากตัวตนของผู้ก่อตั้งวงและก็มือกีตาร์นะคะทศธรรมเพ็งนารี โตมากับการเล่น backup ให้ศิลปินยุค 90 คนนี้แหละเป็นคนแต่งนะคะทั้งคำร้องแล้วก็ทำนอง ส่งให้สมาชิกวงไปเรียบเรียงค่ะ แล้วก็บรรจุไว้ในคิวโชว์ร้านประจำที่เล่นอยู่หลายแห่ง พร้อมกับลงเพลงตามสื่อโซเชียลมีเดียที่ก็เปิดกว้างนะคะ ให้กับนักดนตรีอาชีพที่ไม่ได้สังกัดค่ายใหญ่ โดยศึกษาทิศทางตลาดกันเองค่ะ
ใหม่มากแล้วประสบการณ์ยังด้านนี้ไม่ค่อยมีเพราะว่าเราไม่ได้อยู่เบื้องหลังขนาดนั้นตลอดเพราะว่าเราเล่นแต่กลางคืนอย่างเดียวก็เลยใหม่เราค่อนข้างจะกังวลด้วยซ้ำ
ที่ลูกค้าก็ต้องได้ เช่นเพลงเฮอร์แมวเอาน้องค่ะ อาคิโอคาฟโนนโมนโมสาธุสาธุ
หากไม่เรียกตัวเองนะคะว่าโชห่วยก็ไม่รู้ว่าจะเปรียบเทียบกับคำไหนค่ะ เพราะว่าเป็นการนิยามถึงความสามารถของวงดนตรีที่เล่นได้ทุกแนวนะคะ เนื่องจากร้านกลางคืนค่ะ รับโชว์เนี่ยก็ต้องมีหลายแนว ปรับเล่นดนตรีตามยุคค่ะ ตั้งแต่สากลหมอลำจนไปถึงเพลงป๊อปตามกระแส เพลงไหนดังใน TikTok ก็ต้องเล่นได้หมดนะคะ ดังนั้นต้องขยันซ้อมมากขึ้นกันหลายเท่าค่ะ
เราเล่นตั้งแต่สากลยันหมอลำ ทุกแนวเพื่อเราสร้างความสุขให้กับลูกค้า ไม่ว่าลูกค้าอยากได้แบบไหน เราก็จะพยายามจะตอบโจทย์ให้ได้มากที่สุดอะไรเงี้ยครับ ก็เลยเป็นที่มาของคำว่าโชห่วย ซึ่งหลาย ๆ ครั้งเวลาผมพูดออกไมค์อะไรอย่างเงี้ยผมก็จะบอกว่าคำว่าโชว์ไม่มีวอลแหวนการันนะครับ
ต้องแกะตามกระแส ก็ระดับหนึ่งเลยครับผมแต่ทุกวันนี้คือเพลงออกมาใหม่ค่อนข้างเยอะเนาะเดือนหนึ่งเพลงดังเป็น10เพลงอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนใหญ่ที่เราจะเลือกคือเลือกเพลงที่ลูกค้าขอแล้วเราก็จะไปตามมาให้แล้วพอคราวหน้าเขามากลับมาดูเราอีกทีเขาก็ได้ฟังเพลงที่เขาขอมาอย่างเงี้ยครับ อือฮึทำการบ้านกับลูกค้าอย่างงี้มากกว่า โอ้โฮล่าสุดฉลามก็ต้องเล่นครับ
แต่หลักๆที่วงก็ยึดคอนเซปต์เดิมครับ MV ตัวนี้ก็เหมือนที่เรามาสัมภาษณ์วันนี้คือไม่ค่อยได้นอนครับ
วงดนตรีกลางคืนค่ะ หลายวงเขาก็ได้รับผลกระทบมาเต็มๆนะคะ ตั้งแต่ช่วงโควิด -19 เกือบทำให้สมาชิกบางคนเนี่ยลาออกไปเพราะว่ารายได้ไม่แน่นอนค่ะ และบางคนเนี่ยผันตัวไปทำงานสายอื่น หรือว่าทำงานอะไรก็ได้ให้มีรายได้2ทาง ที่ยังรวมตัวกันติดอย่างโชห่วยแบนด์เนี่ยก็พยายามต่อยอดค่ะ ทางทำงานกันไปนะคะ เพราะว่าอย่างน้อยประสบการณ์ของแต่ละคนในสายดนตรีเกิน 10 ปีค่ะ